ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้อยู่ผมบอทนะก็นะครั้งนี้นะ เราจะมาแปลกหน่อยนะเราจะมาลงคลังแสงนะคือผมแบบ ไปได้ยินเรื่องความยากของคลังแสงมาแล้วอยากจะลงนะแค่ ผมก็ไม่มั่นใจผมจะจัดเซตถูกไหมผมเลยไปดูวิธีจัดมาใน YouTube นะ โอเคก็ได้ประมาณนี้แหละนะ เอาล่ะ คือผมจัดทีเดียวคือผมแบบจนเลยแหละ ดูเงินผมสิ 98,000 แล้วผมต้องเสียอีก 12,000 โคเว่นเป็นค่าเข้านะ คือแบบ ถ้าตายคือแบบ ไม่รู้จะทำไงแล้วอะนะ มาเราเปิดจับคู่อัตโนมัติอยู่นะ ผมไม่กล้าไปคนเดียวหรอก ไปได้ยินเรื่องความยากของมันมาแล้วไม่กล้าไปคนเดียวเลย
ความจริงทั้งหมดมันเป็นอย่างนี้ค่ะ คุณฆ่าภรรยาของตัวเองแล้วโยนความผิดให้สามี
โอเค ตอนนี้เราได้ทีมเป็นที่เรียบร้อยนะ จ่าย 12,000 โคเอ็นเรียบร้อย ทีมผมเหมือนจะไม่ทราบสัญชาตินะ ไม่เป็นไรนะ โอเค เรา ไปอย่างนี้เลย ผมแบบไม่ค่อยอยากจะนำเท่าไหร่หรอก ผมคิดว่าผมคงตามตูดคนอื่นแหละ เพราะว่าแบบ ผมไม่รู้จะเอาตัวรอดยังไงในสถานีโทรทัศน์นี่สิ ใครมีวิธีแนะนำอะไรที่สามารถรอดได้ในสถานีโทรทัศน์ รู้จุดที่แบบทรัพยากรแบบ ของ drop ดีก็ ฝากด้วยนะครับ คอมเมนต์บอก ผมไปได้ยินว่าแบบแนะนำให้เดินนะแบบ ผมเคยไปดูใน YouTube มาเขาแนะนำให้เดินกัน ไม่วิ่ง นั่นไงเพื่อนวิ่งแล้ว พูดไปหาขาคำเพื่อนวิ่งแล้ว เพื่อนรอด้วย นี่อะไร เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คือผมเกิดข้างจุดถอนกำลังแบบ จะเป็นแบบที่แบบออกไม่ได้อะ ผมตามเพื่อนไม่ทัน ผ่านไป10 นาทีโอ้มันออกเลยไม่ได้ฮะ โอเค ผมลืมบอกสิ่งที่ผมเอามาเลยนะ ผมใช้ปืนเวกเตอร์9นะ แล้วก็ ถ้าเราไปได้เดี๋ยวผมจะให้ดู สิ่งที่ผมแต่งมาแล้วกัน เพื่อนขอนี่ได้ไหมโอ้ให้เพื่อนก็ได้ เพื่อนรอด้วยผมไม่อยากวิ่งเลยอ่ะ มีคลื่นครับมีคลื่นมีตัว เพื่อนระวังนะ โอ้โหอะไรเนี่ยหมวก มีกล่องย่องครับย่อง ย่องไว้ก่อนย่องไว้ก่อน คือผมลืมวิธีดู scope ด้านบนอ่ะ มันจะมี scope อยู่สองอันคือตรงนี้กับตรงเนี้ยผม ปุ่มมันไม่ขึ้นหรือเปล่า โอ้ย คนมาครับคนมา ปิดเลเซอร์ก่อน เหมือนจะไม่ใช่ทางนี้นะ แต่ว่าแบบ เดี๋ยวผมลืมวิธีดูไอ้นั่นอะ วิธีใช้ dot ข้างบน scope dot ที่มันติดอยู่บน scope อะ ผมลืมวิธีดู มาแล้วเข้าสองทางเลย เพื่อนไปก่อนเลยนำเลยนำเลย ไม่กล้านำ กลัวเฮ้ยจะจนอยู่แล้ว โอ้ย ผมไม่ได้รู้อะไรเลยเนี่ยระหว่างทาง คนอื่นเขาไล่รูทกันเลย ทางเดินยาวๆแบบนี้ดูมีพิรุธนะ ห้องนั้นผมว่ามีคนแน่นอน เผลอเจอบอส ถ้าบอสตรงกลางเนี่ยมันจะมีบอสอยู่3คนนะมีลูกน้องด้วย แต่ว่าน่ากลัว ห้องเนี้ยจะเจอคนดักก็ได้นะ ผมพอมีข้อมูลอยู่บ้างแหละ มอเตอร์ประตูจะล็อกใน30วิ หมายความว่าไงอ๋อปล่อยแก๊สพิษ เอาไงอ่ะ ลองไปดูก็ได้ ไอ้ยา ปิดก่อนเลย อยู่ใกล้ตรงกลางนะ แย่ มันยังไม่ค่อยมีช็อตไฮไลท์หรอก อย่ามาปะทะอุ้ยหูย หน้าประตูเลยเงี้ย เตรียมดักแคมป์เลยครับ เอาเว้ยเพื่อนเป็นไรไหมนะ ผมอยากรู้ตรงนี้ มาเอาเลย ขอสักหน่อยครับขอสักหน่อย ผมสัมผัสว่ามีคนมาใกล้ๆนะ โอ้โห ดูไม่น่าไว้ใจสุดๆอ่ะ นั่นไงนำเลยสิ ทำไมฉันนำทำไม เล่นไหนด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย เอาไงดีล่ะไม่มีใครกล้าไปครับ โอ้โห ตุรุงโอ้โหอะ มาช่วยหน่อยเฮ้ย มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน โอ้ก็แล้ว เพื่อนอยู่ด้วยอยู่ด้วย กระสุนผมใช้แค่9 มม.นะประเด็นน่ะ กระสุนขนาดเล็กครับทำลายไม่เยอะ เพื่อนไปด้วยอย่าทิ้งกัน เราก็เล่นไม่เป็น ผมไม่รู้ทริคอะไรเลยอ่ะเฮ้ย คน มีคน มีคลื่นครับ เพื่อนอย่าวิ่งดิ ทางยาวด้วย น่ากลัวจัด เป็นตาย้านเหรอวะ สู้ไม่ได้อะ ไม่มีอะไรไม่รู้จะรู้ตรงไหนอะ กล่องอะไรมันเยอะมากจริงๆนะ เตรียมตัวเฮ้ย ตัวมาแน่ บอกไปก่อน คือแบบมันอยู่แค่ตรงนั้นน่ะ ถ้ามันเข้าคือแบบเกมเลย มันมาไหม มันมีแต่คลื่นอะ ตัวหายไปไหน เป็นไงบ้างเพื่อน ขออนุญาตรูดแป๊บนึง จะได้ของ โอเค เกลือครับ ในนั้นผมว่ามีตัว แน่นอนอย่างเงี้ย ในครัว เพื่อนไปเลยเหรอ ระวังนะเว้ย มีตัวอาจจะมีครัวก็ได้ เฮ้ย โอเคเยี่ยม แรงดีดผมเยอะมากเลย มันมาแล้ว มันมาแน่ ระเบิดดีไหมนะ ใช้อะไรดี รอเพื่อนรักษาตัวก่อนนะ เราคุ้มกันเพื่อนไปก่อน อาวุธ จะแวบ ลองยิงสักนัดหน่อยละกัน ผมไม่ได้เอาปืนพกมาด้วย ไม่รู้จะไปไหนดีอ่ะ เราลองนำสักครั้งลองสักครั้งดูแล้วกัน อ๋อ เอาไงเดี๋ยวทีนี้ เจอไหม ได้ยินหมอมีชั้นสองด้วย เอารูทก่อนรูทก่อน โอ้ยจะดีไหมเนี่ยรูทของตรงนี้เนี่ย ไปหนึ่ง สลับกงสลับเกาะก่อน เอาอันนี้ก็ใช้ได้นะ ใส่มันอย่างนี้แล้ว ไม่ต้องไปจัดระเบียบอะไรเยอะ กระเป๋านี้ทิ้งใส่กระเป๋านี้ แต่นั้นนี่เพื่อนร่วมทีมผมเหรอ เดี๋ยวนะนี่คือเพื่อนร่วมทีมใช่ไหม ผมลองกระเป๋าทิ้งดู มันขึ้นเตือนเมื่อกี้แบบมันจะเป็นเพื่อนร่วมทีมบ้างนะ ถ้าเรารู้ศพตรงนี้ก็อาจจะได้นะ ผมทราบ โอ้ยกดดันจัดๆเลย เอา ท่านวิ่งทำไมอ่ะ โอ้ซากเพียบครับ รูทคนเดียวก็ได้อะ รูทเงียบๆเลย มี MDR ปืนนี้ใช้ได้อยู่ วิทยุ 3,000 เลยครับ เขาเอาของดีมาอยู่ นี่อันนี้ก็ใช้ได้นะ นี่อะไรอ่ะ 4,000 เลย คนหาย เพื่อนจะออกแล้วเหรอ ออกเร็วเกิน โอ้แต่ผมก็กลัวแหละครับออกกับเพื่อนแล้วกันนะ เพื่อนออกด้วยคนนึงอ๋อ ต้องรอผ่านไป10 นาทีก่อนโอ้ เขามีสายวงป่าด้วย โอเคของผมก็เต็มเป้แล้วแหละ เป้แคมปิ้ง เฮ้ยนี่20,000นะครับ เอาของกับเพื่อนเนี่ย โอ้เพื่อนก็ของแน่นแน่นกว่าเราอีกมั้งน่ะปืน2 กระบอกเลย เฮ้ยเฮ้ยผมอยากได้ M4 อ่ะ ไม่หรอกผมมี M4 อยู่แล้ว อุ้ย60,000 60,000ผมเอาสายวงป่าเขาได้ไหม เอาสายวงป่าเขากลับไปครับ ขอสายวงป่านะพวก มันม้วนไม่ได้ฮะ อุ้ยเต็มเลยมั้งเนี่ย คงไม่ได้หรอกใช่ไหม อืม เอาเพื่อนหายตัวอีกแล้ว แล้วของผมเมื่อกี้หายไปแล้วนึง สงสัยเพื่อนเก็บไป เพื่อนไปไหนอ่ะเฮ้ย เพื่อนขึ้นชั้น2ครับนะ เพื่อนรอด้วย คือผมจะไปเจอเพื่อนได้ยังไงอ่ะ ผมไม่รู้ทางไปอะไรเลย โอ้ซากครับ คนมา มีคนครับมีคน โอ้ทางเหมือนแบบบังคับไปเจอคนอ่ะ ไม่อยากเจอก็ต้องให้เจอให้ได้ใช่ไหม นี่อะไรอ่ะลิฟต์เหรอ เพื่อนนั่นไงเพื่อน เพื่อนรอด้วยไม่กล้า อะไร อือหือ มีปืนใหญ่ด้วยครับ อื้อหือ ยิงกันดุเดือดเลยเว้ยเอาไม่ใช่ โอ้โหกำลังรูทอย่างเมามันเลยนี่หว่า นี่ต้องใช้นี่ครับ เฮ้ยเอ้ย หนีครับหนีหนี เพื่อนมาช่วยกันหน่อยเฮ้ย มันหนีไปแล้วครับ ปืนผมหมดแล้วครับเนี่ย แป๊บนึงผมขอศึกษาวิธีออกก่อน คือผมต้องไปทางนั้นน่ะ ผมบอกเพื่อนให้ตามมาก่อน ผมไม่อยากไปคนเดียว โอ้นี่เหรอเบเกอร์ ไปรีบออกดีกว่า ไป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 เราจะได้ออกแล้ว นั่นไงนั่นไง รีบออกก่อนรีบออกก่อน เพื่อนไปไหนอ่ะ โอ้ ผมอาจจะดูพูดเบาๆนะ คือคลิปที่ผมไม่ค่อยปะทะอะไรมากหรอก เฮ้ย มีคลื่นเว้ย ในกระเป๋าต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอน เพื่อนจะโดบยาอยู่ โอ้นี่มันโถงกลางครับ ไม่อยู่ละทีนี้ ใครจะไปอยู่ เพื่อนนายเสร็จหรือยังน่ะ ทำอะไรอยู่เนี่ย เอาเพื่อนขาหักเลย เพื่อนมานี่มานี่ เพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเพื่อนมานี่มา เดี๋ยวเอาของให้ พอมีอะไรผ่าตัดเพื่อนได้บ้างอะทีเนี้ย ไม่มีเลยเหรอ เอาอันนี้ไปทั้งอันเลยเอา ให้ทั้งอันเลย ใจดี รอเขาแป๊บหนึ่ง อีกแค่80 เมตรเองเรากำลังจะได้ออกไปจากที่นี่ ไปไหนอีกอะ ไปกับเพื่อนหน่อยแล้วกัน ผมเห็นศัตรูแล้วเหรอ เขาน่าจะใช้เยอะนะผมดูแล้วอ่ะ โอเคเขาวิ่งได้แล้ว นี่คือที่เขาจะเข้าไปนั่นเหรอ เฮ้ยเสียงอะไร เพื่อนศัตรูหรือเปล่านะ เฮ้ย โอ้นี่มันที่แรก เก็บของเพิ่มหน่อยละกัน โอ้โหไม่คุ้นเลยเหรอ เฮ้ย มัน เอา เพื่อน เราออกตรงนี้ได้แล้ว โอเคนะก็ไม่ได้มีการปะทะเยอะเท่าไหร่นะแล้วก็แบบ ก็ลุ้นระทึกดีนะ เราไม่ค่อยได้ยิงใครมากนะเราเน้นเก็บของอย่างเดียวเดี๋ยวเรามาสรุปมูลค่าของที่เรา ได้ออกมากัน โอเค โอ้โห ผมมีเดินวนเป็นสปาเกตตี้เลย 30,000 ครับนะ ก็ ใช้ได้นะครับ อะไรอีกอะ โอ้เขาเอาของมาคืนผมด้วย ไม่ใช่หรอกนะเขาไม่ใช่ อ๋อ แล้วเกราะผมหาย แต่แล้วเสื้อเกราะที่ผมใส่ตอนแรกล่ะ โอเคช่างมัน ก็นะคลิปนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นยังไงบ้างนะมันอาจจะดูไม่ค่อยลุ้นระทึกนะแต่ผมว่าผมโชคดีมากนะที่ผมไม่เจอปะทะเยอะๆถ้าผมมีประสบการณ์ผมอาจจะมาแบบปะทะเดือดให้ดูก็ได้สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ